ถ้าชีวิตของคุณกำลังหนัก เหนื่อย หรือรู้สึกเหมือนกำลังใช้กรรมไม่รู้จบ ขอให้หยุดฟังสิ่งนี้เพียงไม่กี่วินาที เพราะมันอาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณทั้งชีวิต เพราะความจริงคือ เราอาจเกิดมาเพื่อใช้กรรม แต่เราไม่เคยเกิดมาเพื่อทุกข์ตลอดไป บุญที่คุณสร้างวันนี้สามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้ในพริบตา เปลี่ยนจากความมืดไปสู่ความสว่าง เปลี่ยนจากความเหนื่อยไปสู่ความเบา เปลี่ยนจากการชดใช้ไปสู่การหลุดพ้น ขอให้คุณตั้งใจฟังจากนี้จนจบด้วยหัวใจเปิดกว้าง เพราะสิ่งที่กำลังจะกล่าวคือธรรมะที่อาจทำให้คุณเห็นทางใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เจริญพร สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะสอนใจ วันนี้เราจะพาคุณเข้าไปแตะหัวใจของความจริงบางอย่างในชีวิต ความจริงที่หลายคนอาจได้ยินบ่อย แต่ไม่เคยเข้าใจลึกซึ้งว่าเกิดมาเพื่อใช้กรรมนั้นหมายความว่าอย่างไร และเพราะเหตุใดบุญจึงยังสามารถหนุนชีวิตให้เปลี่ยนจากมืดเป็นสว่างได้ เปลี่ยนจากหนักเป็นเบาได้ และเปลี่ยนจากทุกข์เป็นสุขได้ในชาตินี้ทันทีที่เราทำถูกทาง ในทุกลมหายใจเข้าออกของมนุษย์ กรรมคือแรงผลักที่ทำให้ชีวิตดำเนินอยู่ในเส้นทางที่ต้องเจอ ทั้งความสุข ความทุกข์ โอกาส หรือแม้กระทั่งบททดสอบที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ และแม้ใครหลายคนอาจรู้สึกว่า ฉันเกิดมาเพื่อชดใช้สิ่งที่ทำไว้ แต่พระพุทธเจ้าตรัสชัดเจนว่า ชีวิตไม่ได้มีไว้เพื่อชดใช้เพียงอย่างเดียว แต่มีไว้เพื่อเรียนรู้ ตั้งสติ และสร้างเหตุใหม่ที่ดีงามกว่าเดิม เพราะถึงเราจะมีกรรมเก่าตามมาเหมือนเงาตามตัว แต่บุญที่ทำในปัจจุบันคือแสงสว่างที่สามารถเปลี่ยนเส้นทางเดินของเรานับจากวินาทีนี้ หลายคนอาจสงสัยว่า ถ้าใช้กรรมอยู่แล้ว บุญจะช่วยได้จริงหรือ คำตอบคือช่วยได้อย่างแท้จริง เพราะกรรมเก่าเป็นเพียงแรงผลักดันหนึ่ง แต่บุญคือแรงผลักดันใหม่ แรงเสริม แรงยกชีวิตให้สูงขึ้น ให้หนักเป็นเบา ให้ยากเป็นง่าย และให้ความมืดค่อยๆหายไปจนหมดสิ้น เปรียบเหมือนคนเดินอยู่ในหุบเขาแห่งความทุกข์ แม้แสงแดดจะอ้อมมาถึงได้ยาก แต่เพียงคุณจุดแสงเทียนแห่งบุญขึ้นในใจ ทางเดินที่เคยมืดก็เริ่มสว่างขึ้นในทันที ในคำสอนของพระพุทธองค์ ท่านตรัสว่า กรรมเป็นของของตน ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว แต่ท่านก็สอนต่อว่า บุญย่อมรักษาผู้มีบุญ นั่นหมายความว่า แม้เราต้องรับผลของกรรมที่เคยทำ แต่เรามีสิทธิ์สร้างพลังใหม่ มีสิทธิ์ยกตัวเองขึ้นจากความลำบาก และมีสิทธิ์วางอนาคตที่ไม่ต้องซ้ำรอยเดิม ไม่ต้องวนเวียนอยู่ในวงจรแห่งความทุกข์อีกต่อไป และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ บุญไม่ได้ต้องใช้เงินทองมากมาย ไม่ต้องรอเวลาที่พร้อม ไม่ต้องรอให้ชีวิตเข้าที่ แล้วจึงเริ่มทำ แต่เริ่มได้ทันทีในใจนี้ ด้วยเมตตา ด้วยสติ ด้วยความตั้งใจที่จะไม่ทำร้ายใคร และด้วยความพร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิตด้วยมือของตนเอง เพราะเมื่อใจเปลี่ยน พลังกรรมก็เปลี่ยน และเส้นทางชีวิตทั้งเส้นก็เปลี่ยนตามไปด้วยอย่างแน่นอน เมื่อเรายอมรับความจริงว่า ชีวิตนี้มีทั้งกรรมเก่าที่ตามมา และกรรมใหม่ที่เรากำลังสร้างอยู่ในทุกขณะ ใจของเราจะเริ่มปล่อยวางความกลัว และหันมาสร้างโอกาสให้กับตัวเองมากขึ้น เพราะแท้จริงแล้ว คนที่เข้าใจเรื่องกรรมอย่างถูกต้อง ไม่ใช่คนที่ยอมจำนนต่อโชคชะตา แต่คือคนที่รู้ว่า ฉันสามารถสร้างบุญใหม่เพื่อหนุนชะตาได้เสมอ ไม่ว่าผ่านอะไรมาหนักแค่ไหนก็ตาม ลองมองชีวิตเหมือนเรือที่ลอยกลางทะเล กรรมเก่าคือคลื่นลมที่เราเคยทำให้เกิดขึ้นในอดีต บางครั้งแรง บางครั้งเบา แต่บุญคือเสาเรือ คือใบเรือ คือทิศทางที่เราตั้งขึ้นใหม่ ถ้าเรามีแต่แรงคลื่น โดยไม่มีใบเรือ ชีวิตก็จะถูกซัดไปตามแรงกรรมอย่างเดียว แต่ถ้าเราตั้งเสาเรือให้มั่น ตั้งใบเรือด้วยสติ และกุมพวงมาลัยด้วยปัญญา ต่อให้คลื่นแรงแค่ไหน เรายังมีสิทธิ์พาตัวเองไปสู่ฝั่งที่สงบกว่าเดิม บางคนเกิดมามีความลำบากมาก ชีวิตเต็มไปด้วยความคับแค้น มองไปทางไหนก็ดูมืดมน แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความทุกข์ไม่ได้มาลงโทษเรา แต่เป็นครูให้เราเรียนรู้ เป็นสัญญาณบอกว่า ถึงเวลาเปลี่ยนเหตุ หากยังทำเหตุแบบเดิม เราก็จะได้ผลแบบเดิม แต่ถ้าเปลี่ยนเหตุให้ดีขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย ชีวิตก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างที่หลายคนคาดไม่ถึง บุญที่หนุนชีวิตได้จริง ไม่ใช่แค่การทำบุญแบบภายนอกเท่านั้น แต่คือบุญที่เกิดจากภายใน บุญจากการรักษาศีล บุญจากการไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ บุญจากการให้อภัย บุญจากการตั้งสติไม่ทำชั่วเพิ่ม บุญจากการคิดดี พูดดี ทำดี แม้ในวันที่เหนื่อยที่สุด แม้ในวันที่โลกไม่เหมือนใจ เพราะบุญประเภทนี้แหละ ที่เปลี่ยนแรงกรรมได้เร็วที่สุด เปลี่ยนความหนักให้เบา เปลี่ยนความทุกข์ให้มีทางออก และเปลี่ยนเส้นทางชีวิตให้เดินต่อไปอย่างมั่นคง ขอให้คุณผู้ฟังจำไว้นะครับว่า เราไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้กรรมอย่างเดียว แต่เกิดมาเพื่อรู้ เพื่อเรียน เพื่อแก้ไข เพื่อสร้างใหม่ เพื่อก้าวข้ามอดีต และเพื่อสร้างเหตุแห่งความสุข ให้เกิดขึ้นด้วยมือของเราเอง เพราะถ้าเรายังมีลมหายใจ เรายังมีโอกาสทำบุญ ยังมีโอกาสปล่อยวาง ยังมีโอกาสสร้างทางเดินใหม่ให้ชีวิตได้เสมอ และเมื่อบุญเริ่มหนุน ใจจะเริ่มเบา ทุกข์จะเริ่มคลาย และชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อบุญเริ่มทำงานในใจ สิ่งแรกที่เปลี่ยนไม่ใช่โชคชะตาภายนอก แต่คือความรู้สึกภายในตัวเราเอง ใจที่เคยหนัก เคยเศร้า เคยรู้สึกว่าชีวิตช่างไม่ยุติธรรม จะค่อยๆเบาขึ้น อ่อนโยนขึ้น และมองโลกด้วยสายตาที่กว้างกว่าเดิม จากเดิมที่ถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน ใจจะค่อยๆเปลี่ยนเป็น ฉันจะเริ่มทำดีจากตรงนี้ได้อย่างไร นี่แหละ คือสัญญาณว่าบุญเริ่มหนุนชีวิตแล้ว หลายคนอาจคิดว่า บุญต้องใหญ่ ต้องทำมาก ต้องใช้เงินเยอะ แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เจตนาคือบุญ เพียงคุณไม่โกรธตอบ นั่นคือบุญ เพียงคุณให้อภัยแม้ในวันที่เจ็บ นั่นคือบุญ เพียงคุณไม่คิดร้าย ไม่พูดร้าย ไม่ทำร้ายใคร นั่นคือบุญ เพียงคุณตั้งใจเปลี่ยนชีวิตด้วยสติ แม้เพียงนิดเดียว บุญก็เกิดขึ้นทันที เหมือนแสงเทียนที่จุดขึ้นในห้องมืดดวงเดียว ก็ทำให้ความมืดถอยไปอย่างมหาศาล และยิ่งคุณทำต่อเนื่อง บุญก็ยิ่งสะสม เหมือนการเติมน้ำใสลงในบ่อน้ำที่ขุ่นมัว วันแรกอาจดูไม่ต่าง วันที่สองอาจยังขุ่น แต่เมื่อคุณทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอ ในที่สุดน้ำก็จะใส ใสแบบที่คุณมองเห็นความจริงของตัวเอง ใสแบบที่คุณไม่ต้องจมอยู่กับอดีตอีกต่อไป บางคนอาจรู้สึกว่า กรรมของฉันหนักเกินไป ชีวิตไม่เคยดีขึ้นสักที แต่อย่าลืมนะครับว่า กรรมเก่ามีกำลังจำกัด แต่บุญใหม่มีพลังไม่จำกัด ถ้าคุณยังทำดีอยู่ ยังสร้างเหตุใหม่อยู่ กรรมเก่าจะหมดไปเองเหมือนถ่านไฟที่เผาแล้วเผาอีกจนหมดเชื้อ แต่บุญนั้นจะยังคงเติบโต หนุนชีวิตและเปิดประตูใหม่ๆให้เสมอ และที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อใจเริ่มสงบด้วยบุญ ปัญญาจะเกิด คุณจะมองเห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้มีไว้ทำร้ายชีวิตคุณ แต่มีไว้เตือน มีไว้สอน และมีไว้ผลักให้คุณเติบโตเหนือสิ่งที่เคยเป็น เพราะกรรมทำให้เรารู้จักผลของการกระทำ แต่บุญทำให้เรารู้จักเส้นทางของการหลุดพ้น ดังนั้นไม่ว่าชีวิตวันนี้จะหนักแค่ไหน ขอให้คุณจำไว้นะครับว่า กรรมเก่าอาจพาเราเจอสิ่งที่ไม่ชอบ แต่บุญใหม่พาเราออกจากสิ่งนั้นได้เสมอ เพียงคุณตั้งใจเริ่มต้นใหม่ในวันนี้ ตั้งใจทำดีทีละเล็กทีละน้อย ตั้งใจรักษาใจให้ผ่องใส และตั้งใจเดินตามคำสอนของพระพุทธองค์ เพราะเมื่อบุญอยู่ในใจ ใจก็มีพลัง เมื่อใจมีพลัง ชีวิตก็จะค่อยๆดีขึ้นอย่างที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเป็นได้มากกว่าก่อน เมื่อใจตั้งมั่นอยู่บนบุญ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนคือ ความสว่างภายใน ความสว่างนี้ไม่ใช่แสงที่มองเห็นด้วยตา แต่คือความรู้สึกที่หัวใจเบาขึ้น โปร่งขึ้น เหมือนยกภูเขาที่ทับใจออกทีละก้อน จนในที่สุด คุณจะรู้ว่า ชีวิตไม่ได้มืดมนเหมือนที่เคยคิด ทุกข์ไม่ได้หนักอย่างที่เคยรู้สึก และกรรมไม่ได้เป็นโซ่ตรวนผูกมัดคุณตลอดไป แต่เป็นเพียงเงาเก่าที่ค่อยๆจางหายไป เมื่อใจเริ่มมีแสงแห่งบุญคอยส่องทาง และเมื่อแสงแห่งบุญเริ่มปรากฏขึ้น โชคดีจะค่อยๆไหลเข้ามาโดยไม่ต้องวิ่งตาม โอกาสที่เคยปิดก็จะเริ่มเปิด ผู้คนที่เคยห่างเหินก็จะกลับมาดีด้วย เรื่องที่เคยติดขัดก็เริ่มคลี่คลาย เพราะธรรมชาติของบุญคือการดึงสิ่งดีๆเข้าหา เหมือนแม่เหล็กที่ค่อยๆดูดโอกาส ความเมตตา และความราบรื่นเข้ามาสู่ชีวิตเราอย่างเงียบๆ คุณผู้ฟังจะสังเกตว่า คนที่ทำบุญสม่ำเสมอ รักษาศีลสม่ำเสมอ และเจริญสติอยู่เป็นประจำ มักมีชีวิตที่นิ่งกว่า ไม่หวั่นไหวกับปัญหาง่ายๆ และมีพลังใจมากกว่าคนทั่วไป นี่ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีกรรม แต่เพราะเขามีบุญมากพอที่จะรับแรงกรรมได้โดยไม่ล้ม เหมือนต้นไม้ที่มีรากลึก ต่อให้ลมแรงแค่ไหนก็ยังยืนได้ ในอีกมุมหนึ่ง บุญยังทำให้ใจของเราแกร่งขึ้น ไม่ใช่แกร่งแบบแข็งกระด้าง แต่แกร่งแบบอ่อนโยน แกร่งแบบมีเมตตา แกร่งแบบยอมรับความจริงได้โดยไม่ท้อแท้ และพร้อมเดินหน้าต่อด้วยความเข้าใจและปัญญา เมื่อใจแกร่งแบบนี้ แม้กรรมหนักจะเข้ามา มันก็จะผ่านไปเร็วกว่า คนที่ใจอ่อนล้าและเต็มไปด้วยความโกรธหรือความกลัว ดังนั้น การทำบุญไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโชคชะตา แต่เป็นการเปลี่ยนระดับพลังงานของใจเรา เมื่อใจอยู่ในสภาวะที่สูงขึ้น ใจจะไม่ดึงดูดความทุกข์เหมือนเมื่อก่อน ใจจะไม่สร้างกรรมใหม่จากอารมณ์ชั่ววูบ และใจจะไม่หลงไปกับความคิดลบที่เคยทำร้ายตัวเราเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า และท้ายที่สุด เมื่อบุญพอกพูนถึงจุดหนึ่ง คุณจะรู้สึกได้ว่า กรรมเก่าที่เคยหนัก เหมือนถูกผ่อนแรงลง ปัญหาหนักๆจะเริ่มจาง เรื่องที่เคยค้างคาจะเริ่มคลี่คลาย เหมือนเมฆฝนที่ค่อยๆเปิดออกให้แสงแดดลอดเข้ามา ทำให้คุณเห็นเส้นทางชัดเจนขึ้นทุกวัน เพราะนี่คือกฎธรรมชาติของกรรมและบุญ กรรมเก่าสามารถหมดได้ แต่บุญใหม่เกิดขึ้นได้ไม่รู้จบ และชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ แต่งดงามที่สุด เมื่อบุญค่อยๆเติมเต็มหัวใจ สิ่งที่ตามมาอย่างลึกซึ้งที่สุดคือ ความมั่นคงภายใน มั่นคงแบบที่ไม่ใช่จากเงินทอง ไม่ใช่จากคนรอบตัว แต่เป็นความมั่นคงที่เกิดจากใจที่รู้จักธรรมะ ใจที่เข้าใจเหตุและผล ใจที่ยอมรับว่า ทุกอย่างในชีวิตล้วนเป็นไปตามกฎแห่งกรรม และที่สำคัญคือ ใจที่รู้ว่า ฉันมีวิธีแก้ไข ฉันมีสิทธิ์สร้างเส้นทางใหม่ ชีวิตจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัวอีกต่อไป เมื่อมีความมั่นคงในใจ คุณจะเริ่มพบว่า ความทุกข์ที่เคยกลัว กลับไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เพราะคุณเรียนรู้ที่จะมองทุกข์ตามความจริง เห็นมันเป็นเพียงอาการชั่วคราว เป็นผลของเหตุที่เคยทำ ไม่ใช่คำสาป ไม่ใช่ชะตาที่ลิขิตให้คุณต้องเจ็บไปตลอดชีวิต และเมื่อความเข้าใจเช่นนี้เกิดขึ้น ใจจะไม่ต่อต้านความจริงอีกต่อไป แต่จะเรียนรู้จากมัน เดินผ่านมัน และเติบโตขึ้นจากมัน และยิ่งบุญเพิ่มขึ้น ใจยิ่งโปร่งใส คุณจะเริ่มรู้สึกถึงภาวะเบาใจที่เกิดขึ้นทีละนิด เบาจากความคิดลบ เบาจากอดีต เบาจากความคาดหวังที่เคยทำให้เจ็บ เบาจากความยึดติดที่เคยทำให้เหนื่อย จนในที่สุดใจจะเหมือนผืนน้ำที่สงบ สะท้อนความจริงอย่างตรงไปตรงมา มองเห็นทุกอย่างชัดเจนโดยไม่ต้องฝืน นี่คือภาวะที่พระพุทธองค์ตรัสว่า บุญรักษาผู้มีบุญ เพราะบุญไม่ได้รักษาแค่ภายนอก แต่รักษาใจจากข้างใน ให้เรามีสติทันอารมณ์ มีปัญญาทันความคิด และมีพลังใจที่จะเลือกเส้นทางที่ถูกต้อง แม้ในวันที่โลกภายนอกสั่นคลอนจนดูเหมือนไม่มีอะไรแน่นอนเลยก็ตาม คุณผู้ฟังจะสังเกตว่าเมื่อบุญหนุนครบองค์ประกอบ ชีวิตจะเริ่มถูกยกขึ้นทีละขั้น ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะคุณเปลี่ยนภายใน ผลภายนอกจึงเปลี่ยนตาม เหมือนต้นไม้ที่รากเริ่มแข็งแรง ยอดก็เติบโตสวยงามเองตามธรรมชาติ คุณไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องบีบ เพียงดูแลเหตุ ผลก็เกิดขึ้นเสมอ และนี่คือสิ่งที่ทำให้คำว่า เกิดมาเพื่อใช้กรรม ไม่มีพลังทำร้ายใจคุณอีกต่อไป เพราะคุณจะรู้ว่าต่อให้เกิดมาเพื่อชดใช้บางสิ่งที่ทำไว้ แต่คุณก็เกิดมาเพื่อแก้ไขมัน ชนะมัน และเหนือกว่ามันได้ ด้วยบุญและปัญญาที่คุณสร้างขึ้นใหม่ ด้วยมือของคุณเอง กรรมเก่าอาจทำให้ชีวิตสะดุด แต่บุญใหม่จะทำให้ชีวิตเดินต่อ กรรมเก่าอาจทำให้คุณเจอเรื่องยาก แต่บุญใหม่จะพาคุณหาทางออก กรรมเก่าอาจทำให้ใจหนัก แต่บุญใหม่ทำให้ใจคุณเบา ใจเบาแล้วชีวิตทั้งหมดก็เบาตาม และนี่คือพลังแท้ของการเข้าใจธรรมะตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างลึกซึ้ง ชีวิตที่เคยมืดจะเริ่มเห็นแสง ชีวิตที่เคยเหนื่อยจะเริ่มพบทาง และชีวิตที่เคยรู้สึกว่าต้องใช้กรรมอย่างเดียว จะค่อยๆเปลี่ยนเป็น ฉันกำลังสร้างบุญใหม่ทุกลมหายใจ เจริญพรคุณผู้ฟังทุกท่าน เมื่อเดินทางมาถึงตอนท้ายของเนื้อหานี้ ขอให้ท่านระลึกไว้เสมอว่า ชีวิตของเรานั้น แม้จะมีกรรมเก่าที่ต้องชดใช้ แต่ก็มีบุญใหม่ที่พร้อมจะหนุนชีวิตให้สูงขึ้นเสมอ ไม่มีใครถูกกำหนดให้ทุกข์ตลอดไป ไม่มีใครถูกตัดสิทธิ์จากความสว่าง เพราะตราบใดที่เรายังคิดดี พูดดี ทำดี และรักษาใจให้ผ่องใส ตราบนั้นบุญก็ยังเกิดขึ้นได้ทุกลมหายใจ ขอให้ทุกท่านมั่นใจว่า กรรมเก่าสามารถหมดไป แต่บุญใหม่เกิดขึ้นได้ไม่รู้จบ และบุญนี่เองที่จะเป็นพลังพาท่านให้หลุดจากทางตัน เปลี่ยนเส้นทางชีวิต และนำไปสู่ความสงบเย็นอย่างแท้จริง ขอให้ท่านไม่ท้อ ไม่ถอย และไม่หยุดสร้างบุญในทุกวัน แม้เพียงเล็กน้อยก็มีค่ามหาศาล เมื่อสะสมไปนานวัน ชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนอย่างงดงาม จนท่านสัมผัสได้ด้วยตัวเอง ขออำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ท่านสั่งสมมา จงปกปักรักษาท่าน ให้ท่านมีปัญญาเห็นทางถูก มีสติรู้เท่าทันทุกอารมณ์ มีเมตตาอ่อนโยนต่อทุกชีวิต และมีความสุขสงบในทุกย่างก้าวของชีวิต ขอให้ทุกท่านพ้นทุกข์ พบทางสว่าง และมีบุญหนุนนำให้สำเร็จในสิ่งที่ดีงามทั้งปวง เจริญพร